สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาเป็น CATERPILLAR รุ่น สามสองศูนย์ อี แอล นั่นเองนะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่นะฮะโฉมบอดง body ของเขาเนี่ยมาเป็นแบบใหม่หมดเลยนะฮะก็ดูสวยนะฮะดูเท่ดูบึกบึนแข็งแรงทนทานมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าต้องการอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเจ้าตัวนี้เนี่ยเทียบกับรถที่ขายที่ศูนย์ CAT บ้านเราเนี่ยเขาจะเทียบกับตัวไหนนะฮะก็คือเจ้าตัว สามสองศูนย์ อี ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ CAT บ้านเราเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว สามสองศูนย์ จี ซี นั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวตระกูล จี ซี เนี่ยเขาจะเป็นรถที่ผลิตที่อินโดนีเซียนะแต่ว่าเจ้าตัวรหัส สามสองศูนย์ อี ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเดิมๆทั้งคันเลยนะครับอ่าเป็น original นะแล้วก็เจ้าตัว L นะฮะด้านล่างของเขาด้านด้านหลังรหัสของเขาเนี่ยเขาจะหมายถึงตัวช่วงล่างของเขาที่เป็นช่วงล่างยาวพิเศษนั่นเองนะครับนี่นะฮะช่วงล่างยาวพิเศษนะ สามสองศูนย์ อี แอล เขาจะยาวนะฮะกว่ารถที่เป็นรถขุดปกติทั่วไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปยืนงานบ่อนะลูกค้าครับหรือว่าไปใช้งานงานที่มันต้องการ balance เยอะเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่า balance ดีมากยิ่งขึ้นทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นและไม่หนำซ้ำนะครับตัวสเปคใบ track ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นใบ track ใหญ่ด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นใบ track ใหญ่นะนี่นะฮะคุ้มๆเลยนะครับตัวนี้นะครับช่วงลงช่วงล่างนี่สวยกิฟนะครับบอกเลยนะฮะรอยผุนี่ไม่มีนะลูกค้าครับ นี่นะฮะช่วงล่างยาวใบ track ใหญ่นะครับคุ้มค่ามากๆตัวนี้นะครับและก็ในส่วนของสภาพ boom arm นะครับแน่นอนรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีนะตะขอยกน้ำหนักที่บุ้งกี่เนี่ยก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสไตล์รถขุดญี่ปุ่นนะครับ อ่านะฮะหล่อมาก สามสองศูนย์ อี นะครับรุ่นใหม่ๆนะแบบนี้เลยนะครับสวยนะครับ อ่าช่องเก็บของด้านข้างก็แน่นอนนะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่หล่อนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพปั๊มไฮดรอลิกของเขากันนิดหนึ่งนะครับ แห้งกิ๊กนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับสวยนะฮะคันนี้นะครับนี่นะฮะด้านหลังบึกบึกเบ้งเบ้งแบบนี้เลยแล้วก็มีโลโก้ CATERPILLAR ตีตาลงไปแบบนี้เลยนะครับกล้องหลังนะฮะก็จะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสายรุ่นใหม่เซฟตรง safety จัดเต็มนะครับตัวนี้นะฮะนี่หล่อมากอ่ะเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดหนึ่งนะครับผม นี่สวยกิฟนะครับแล้วก็ตามสไตล์ของเครื่องจักร CAT นะฮะเขาจะมีสวิตช์นะครับเพื่อที่แบตเตอรี่นะฮะตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเผื่อถ้าเกิดแบบหน้างานเราหยุดงานหลายวันนะฮะอย่างเช่นพวกเทศกาลปีใหม่สงกรานต์พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ไปในตัวได้เลยนะครับถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวครับไปดูภายในกันนิดนึงนะครับ นี่เปิดเข้ามานะครับก็เจอกับเบาะของเขาที่ตีโลโก้ Caterpillar แบบนี้เลยนะครับนี่เท่ๆสีดำคาดเทาแบบนี้เลยสวยมากๆนะครับอ่านี่นะฮะหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดเลยนะครับเหมือนโทรศัพท์บ้านเราเลยนะครับนี่กล้องลงกล้องหลังชัดแจ๋วนะฮะเก้นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับถือว่าดีมากๆนะครับอ่ะปิดประตูก่อนนะครับ นี่ นะครับแล้วก็พวกในส่วนของแอร์นะครับการทำความเย็นของเขาเนี่ยก็มาเย็นหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานบ้านเราได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยลูกค้าครับเหมือนเขาจะติดฟิล์มนะฮะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะก็ถือว่าดีมากๆเลยเอาไปเนี่ยไม่ต้องติดเพิ่มนะฮะลุยงานได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test เบื้องต้นกันหน่อยนะครับเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูก่อนเลยนะฮะ นี่นะครับนะครับกดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆนะลูกค้าครับ นี่นะครับเฟี้ยวๆเลยนะครับนี่นะฮะไวนะครับ control นิ่มนะครับผลักเบาๆเนี่ยก็ไปแล้วนะครับ อ่าตามสายรุ่นใหม่ขับนิ่มขับสบายนะครับ นี่ กวักเข้าออกนะครับนุ่มๆเลยนะฮะ สวิงขวานะครับ สวิงซ้ายนะฮะนิ่มๆนะฮะโหบอกได้เลยว่าเอาไปเนี่ยติดใจแน่นอนนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับผม นะฮะถอยหลังนะครับ นี่นะฮะ เดินหน้าปกตินะครับบิดตัวนะครับ อ่าซ้ายขวาได้ปกตินะครับด้านขวานะครับ นะครับ อ่าก็บิดตัวไปมาได้ปกติเลยในส่วนของตัวเดินเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ปกตินะครับสู้แรงได้ดีปกติเลยนะตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือลองแบบเป็นรอบต่ำให้ดูนะลูกค้าครับนี่นะฮะก็ถือว่าแรงปั๊มเนี่ยดีนะตัวดงตัวเดินแรงดีหมดนะครับเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ภายในสวยหมดนะไม่มีอะไรที่หักหรือว่าเสียหายนะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในสภาพรอบคันของเขานะครับเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะแล้วก็เดี๋ยวผมไปเปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนะครับวันนี้นะฮะอาจก็ได้ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์นะครับของเขานะฮะวอลไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะฮะก็ใช้งานเป็นตัว Caterpillar ซี หกจุดหก นั่นเองนะครับก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของเจ้าตัว สามสองศูนย์ อี แอล คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเข้ามาดูนะฮะในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่ ครับบอกได้เลยว่าสภาพเครื่องนะฮะของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่แห้งกริบนะฮะฝาเข้าบงเข้าปลาประกงประเกนโอลงโอลิงเนี่ยไม่มีรั่วซึมเลยนะครับแล้วก็สภาพด้านหลังสวยกิ๊กนะฮะฝาเฟิงนะฮะหลังคงหลังคาสวยหมดเลยนะครับไม่มีขู่นะนี่นะฮะแล้วก็ก่อนจากกันไปเดี๋ยวเราแวะดูในส่วนของมอเตอร์สวิงนะครับแล้วก็ตัวแพ control ของเขากันนิดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับแห้งดีทุกจุดนะสายเสริงเนี่ยไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับตัวเมนหลักต่างๆของเขาเนี่ยก็ไม่มีตัวไหนที่แตกที่รั่วเลยนะครับก็ถือว่าแห้งสวยทั้งตัวเลยนะครับทั้งคันเลยนะตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆนะฮะอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในนะฮะสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว Caterpillar นะครับสามสองศูนย์ อี แอล คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะหรือว่ากำลังตามหานะครับรถขุด ยี่สิบ ตันที่ต้องการความเป็นรุ่นใหม่นะฮะทำงานไวๆคล่องแคล่วคล่องตัวนะฮะบอกได้เลยว่าเจ้าตัว Caterpillar นะครับสามสองศูนย์ อี แอล คันนี้เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับได้เป็นช่วงล่างยาวเลยนะก็ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะแล้วก็เครื่องนะฮะปั๊มตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว Caterpillar สามสองศูนย์ อี แอล คันนี้นะฮะและก็ค่าตัวของเขาเนี่ยน่ารักมากๆอยู่แค่ร้อยปลายเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ